สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้าย วันนี้เงาใจรักร้ายมาถึงตอนที่37แล้วค่ะ ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์ช่วยกดแชร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปนะคะท่านใดสนใจอยากอ่านเป็น E-book ไปดาวน์โหลดได้ที่ mebmarket.com ค้นหาชื่อนักเขียน tayida grand ก็จะเจอนะคะขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนักเขียนมาณที่นี้ค่ะ เงาใจรักร้ายตอนที่37ความรักของมาติน เฉินอี้เฟยแค่มาแสดงความดีใจที่แอรอนได้เจอบุตรชายคนโตเสียทีหลังจากตามหา10 กว่าปีนั่นแต่จะว่าไปแล้วมาตินรู้ดีว่าเพื่อนของแอรอนคนนี้ก็เคยให้คนของเขาตามหาตัวชาริชชี่แอนเดอร์สันอยู่เหมือนกันเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรแอรอนถึงได้ไว้ใจตาแก่เฉินอี้เฟยนักแต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของเขามาตินคิดหลังจากนั่งสนทนาร่วมวงกับเฉินอี้เฟยอยู่เกือบชั่วโมงเฉินกงซีเหมยนั้นร่ำร้องจะไปกระบี่เพื่อพักผ่อนก่อนจะกลับไปทำงานอีกครั้งเมื่อจบเรื่องสนทนาแล้วชายแก่เฉินอี้เฟยก็ถูกผู้เป็นบุตรสาวลากตัวให้เดินออกจากห้องรับแขกแห่งนี้ท่ามกลางรอยยิ้มขบขำของแอรอนที่มองตามด้วยความเอ็นดูกับความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้ พาบอดี้การ์ดมาซะเต็มบ้านเราเลยนะนั่นสงสัยว่าจะมีศัตรูเยอะมาตินอดจะเอ่ยออกมาไม่ได้ อีเฟยอ่ะชอบป้องกันไม่ชอบแก้ไขเขาเคยถูกหมายหัวจากกลุ่มก่อการร้ายมาแล้วคราวก่อนก่อนที่ฮ่องกงจะเกิดการประท้วงนั่นช่วงนี้เลยอยู่แต่ไทเปนี่ก็เพิ่งโดนทางการฮ่องกงเรียกตัวไปสอบกลัวว่าจะอยู่เบื้องหลังการประท้วง แง่ละฮะตาแก่นี่มาเฟียออกอย่างนั้นนี่ อีเฟยไม่เคยยุ่งเรื่องการเมืองนะมาตินเขาแค่ชอบทำบ่อนคาสิโนก็เท่านั้นล่ะเหมือนลูกนั่นล่ะ จะว่าไปแล้วอีเฟยโชคดีมากที่มีลูกสาวฉลาดเฉลียวอย่างซีเหมยแก่นแก้วแบบนี้เอาตัวรอดได้แน่ มาตินได้แต่ยกมุมปากสูงอย่างนึกขำกับคำพูดนี้ ดูเหมือนว่าแอรอนจะคง ไม่รู้จักกงเฉินซีเหมยดีเท่าไหร่นักอาจจะรู้จักหล่อนผ่านปากของเพื่อนสนิทอย่างเฉินอี้เฟยอยู่ฝ่ายเดียวกระมังเลยเห็นแต่เรื่องน่ารักน่ารักที่กงซีเหมยทำเขาอดจะคิดไม่ได้ แล้ววันนี้ลูกไม่ออกไปไหนหรือไง จะให้มาเวลกับอีริกพักผ่อนสักวัน อ่าฮะผมว่าจะพาหลินไปบ้านเพื่อนของเธอเขาหันมาทางบุษรินหญิงสาวได้แต่อึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะปฏิเสธว่า ฉันหมายความว่าฉันจะโทรคุยกับวิมเฉยๆนะคะมาตินไม่ได้อยากไปหา หลินขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะคุณป้าอยากโทรหาเพื่อนซะหน่อยแล้วค่อยโทรตามยายหลิงว่าเมื่อไหร่จะเอาเด็กๆมาส่งหลินสักทีคิดถึงจะแย่อยู่แล้วค่ะ เขามองตามหลังหญิงสาวที่เดินผละไปนั่นหันมาสบตากับมารดาที่มองเขาก่อนจะส่ายหน้าไปมา อย่าหาเรื่องเมียอีกละมาตินงานแต่งใกล้เข้ามาแล้วแม่ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรอีกนะ ชายหนุ่มรับคำเสียงเบาอยู่ในลำคอเดินตามบุษรินกลับไปที่บ้านของเธอใช้ความคิดไปด้วยเขาคิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยในที่สุด ยามนี้เขากำลังกังวลก็แค่เรื่องที่พ่อเลี้ยงคมกฤษนั่นต่างหากมันหายตัวไปไม่มีข่าวคราวไม่แน่ว่าอาจกำลังซ่องสุมกำลังคนเพื่อหาชิงตัวบุษรินหรือไม่บางทีมันอาจจะเข็ดขยาดไม่กล้าคิดการใหญ่อีกเขาหวังว่าจะเป็นอย่างหลังนี่จะได้ไม่ต้องทำบาปอีก ชายหนุ่มแอบถอนหายใจเมื่อคิดว่าภรรยาตัวเองนั้นช่างเป็นคนจิตใจดีงามซะจนเขารู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นปีศาจร้ายไปแล้วไม่เหมาะสมกับเธอเลยสักนิดมันแย่แค่ไหนที่ปีศาจอยากครอบครองนางฟ้าเขาอดจะคิดไม่ได้ นั่นสิเอาไว้เราค่อยเจอกันวันเสาร์นี้ดีไหมฉันอยากเจออาทีด้วยแกพาอาทีมาด้วยนะวิม เออน่ะแล้วฉันจะบอกคาวิวเองแกนี่ตกอยู่ใต้อำนาจผัวเลยทุกอย่างหรือไงผัวเนอะไม่ใช่พ่อแกไม่จำเป็นต้องตามใจหมอนั่นทุกเรื่องก็ได้น่ารำคาญจริงๆแค่นี้แหละ เสียงบุษรินนั้นไม่สบอารมณ์กับปลายสายนักเธอกดปิดการสนทนาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจ ยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะเริ่มต่อสายใหม่อีกครั้งกับรอยยิ้มอ่อนหวานออกมา มิคาเอลใช่ค่ะฉันเองฉันอยากรู้ว่าคุณจะกลับมาเมื่อไหร่คะ หมายถึงว่าคุณจะพาเด็กๆกลับมาหาฉันได้เมื่อไหร่อีกสัปดาห์ก็เปิดเทอมแล้วฉันอยากให้พวกเขากลับมาจัดเตรียมความพร้อมก่อนสัก3 วันค่ะเขานิ่งฟังการสนทนาของเธอกับมิคาเอลอยู่นานทีเดียวท่าทางบุษรินจะไว้ใจพี่เขยมากขึ้น แม้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกนั้นเธอไม่ชอบขี้หน้ามิคาเอลด้วยซ้ำแต่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาด้วยกันแบบนั้นอาจทำให้เธอคิดได้ว่าเขาเป็นญาติคนหนึ่งก็ได้แม้ว่าเธอจะไม่ชอบพี่สาวตัวเองเลยก็ตาม ดีจังค่ะขอบคุณนะคะมิคาเอลฉันหวังว่าภรรยาคุณจะทำตัวดีขึ้น หญิงสาวอุทานออกมาด้วยสีหน้ายินดีก่อนจะกล่าวคำลาในที่สุดหันมามองที่เขานั่งอยู่กับโซฟาทำเป็นสนใจกับข่าวสารในจอทีวีนั่นทั้งที่เขาเงี่ยหูฟังการสนทนาของเธอกับมิคาเอลเต็มที่ มิคาเอลจะกลับมามะรืนนี้ค่ะดีจังฉันจะพาเด็กๆไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอาจจะต้องหาที่เรียนพิเศษให้เด็กๆเพิ่มเธอเดินกลับมานั่งข้างๆก่อนจะพูดถึงสองแฝดนั้นด้วยในตาเป็นประกายสดใส แล้วฉันคิดว่าจะให้พวกเขาอยู่ห่างยายหลิงให้มากๆไม่งั้นอาจจะซึมซับความโหดเหี้ยมจากยายนั่นได้ฉันกลัวใจเควินจริงๆเขาเหมือนยายหลิงมากทั้งนิสัยใจคอ ไม่อยากจะคิดเลยนี่ถ้าพวกเขารู้ว่าแม่ตัวเองเป็นฆาตกร หลินคุณพูดเกินไปแล้วนะนั่นคนพวกนั้นเป็นมือสังหารทั้งนั้นฆ่าคุณทิ้งแบบไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ พี่สาวคุณทำถูกแล้วเพราะถ้าเป็นผมเองพวกมันคงศพไม่สวยขนาดนั้นแน่ ชายหนุ่มเอ่ยสวนออกไปเสียงราบเรียบทำให้เธอปิดปากเงียบแต้งเมินหน้าหนีจนเขารั้งร่างบางนั้นมากระชับส่งสายตาอ่อนเชื่อมให้ในระยะใกล้ ผมแค่ต้องปกป้องคนที่ผมรัก คนพวกนั้นไม่มายุ่งกับผมทุกคนจะยังปลอดภัยที่รักผมไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะ แล้วถ้าพวกเขาอยากรอดพวกเขาก็ต้องทำตัวเป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจมืดแบบที่ญาติของพวกคุณทำนั่น หญิงสาวไม่ตอบโต้สักคำได้แต่มองหน้าเขาก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆผมไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะหลิน ฉันเข้าใจแต่ว่าวันนี้คุณไม่ทำงานแล้วนี่คะแล้วจะทำอะไรล่ะ เปลี่ยนเรื่องคุยพลางนิ้วหน้าเมื่อเขายกร่างบางนั้นนั่งลงบนตักของเขาเองกระชับเอวบางไว้แน่นซุกหน้ากับไหล่มนนั่น ผมอยากให้คุณนอนพักผ่อนถ้าไม่อยากออกไปไหนหรือถ้าไม่มีอะไรทำไปเข้าสปาดีไหมล่ะ ให้เขานวดขัดผิวอบตัวก็ได้เป็นเจ้าสาวต้องสนใจเรื่องแบบนี้บ้างนะ คิดว่าไง ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนั้นมันรำคาญต้องใช้เวลานานไปสนามเทนนิสดีกว่าไหมคะหรือไปยิมดีค่ายมวยไม่ก็ พูดไม่จบดีนะเขาก็ปิดปากช่างพูดด้วยจุมพิตอ่อนหวานพลางถามด้วยท่าทางขัดใจนิดๆผมไม่เข้าใจว่ากิจกรรมของคุณทำไมต้องเป็นเรื่องแบบนี้ด้วยไปทำผมทำเล็บนวดตัวมันจะง่ายกว่านะหลิน หญิงสาวนิ้วหน้าใส่เขา งั้นคุณก็ต้องให้ฉันไปทำงานไม่งั้นวันนี้ฉันคงอยู่แต่สวนผักกับพี่สมัย ผมอยากให้คุณพักผ่อนมากๆนี่นาไม่อยากให้ทำงานหนักใช้สมองมากเกินไป แต่ว่า เชื่อผมเถอะหลินผมอยากให้คุณพักผ่อนนอนหลับทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง ลูกๆของเราก็จะเติบโตแข็งแรงไปด้วย คราวนี้อย่าแม้แต่คิดจะไปคุมกำเนิดโดยไม่ปรึกษาผมอีกละผมไม่ยอมแน่คืนคุณทำแบบนั้นผมจะขังคุณไว้แค่บนเตียงผมทำได้แน่ไม่รู้หรือไง หญิงสาวบ่นอุบอิบในลำคอแต่ไม่กล้าแย้งออกมาสักคำนี่ทำให้มาร์ตินถึงกระตุกยิ้มบุมปากด้วยความพอใจอย่างน้อยเธอก็อ่อนลงบ้างแล้วเขาคิด วันหยุดแบบนี้เขาเลยมีเวลาเอาใจบุษรินทั้งวันปล่อยให้เธอนอนพักผ่อนจนถึงบ่ายพอหญิงสาวตื่นมาอีกครั้งก็เลยว่าจะพาเธอออกมานั่งในห้างมาทานสุกี้หลังจากพลาดไปเมื่อวานนี้ตอนแรกบุษรินไม่ยอมเพราะเธอเพิ่งทานกับเพื่อนๆไปแต่มาตินเสียงแข็งใส่เธอ เป็นเพราะคุณนัดหนุ่มๆตั้ง5 คนทำให้ผมอดกินสุกี้ อ้าวเมื่อวานคุณเจอฉันที่นั่นหรือไงคะ เขาพยักหน้ารับอย่างขอไปที แล้วทำไมไม่เข้าไปทักทานด้วยกันไปเลยก็ได้นี่คะแต่ว่าคุณไปกับใครอ๋อ ยายเด็กหมวยนั่นสินะคะอย่างนี้นี่เองถึงได้ยอมตกลงกับฉันดีๆ ใช่ผมพาซีเหมยไปดูหนังและกะว่าจะพาไปกินสุกี้แต่ไปเจอคุณกับหนุ่มๆเข้ากลัวว่าจะระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เลยต้องหนีกลับก่อนไม่งั้นผมอาจอาละวาดจนเข้าหน้าเพื่อนคุณไม่ติดอีกเลยก็ได้ ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยคะมาตินเพื่อนฉันคุณก็รู้จักทุกคนอยู่แล้วนี่คะ เธอทำหน้าเหมือนไม่เข้าใจอยู่ดีทำให้มาตินถึงกับถอนหายใจ ช่างเถอะลืมเรื่องนี้สลินผมอยากกินสุกี้คุณต้องไปด้วยกินกับผมแค่2 คนไม่มีคนอื่น ประโยคนี้เขาปลายตาไปที่ยังโอลิเวอร์ที่ทำหน้าที่ขับรถนั้นแวบหนึ่ง อ้าวแล้วโอลิเวอร์ล่ะคะ หมอนี่มันกินเป็นแต่อาหารฝรั่งมันไม่ชอบอาหารจีนหรือญี่ปุ่นนะเขาตอบพลางทำหน้าตาเฉยเมย เหรอคะแต่ว่าที่ร้านมีเมนูตั้งหลายอย่างนะคะมาตินเมนูฝรั่งอย่างซีซ่าสลัดสเต็กเนื้อ pork chop พาสต้าก็มีนะคะ ลินผมอยากนั่งกินกับคุณ2 คนนะที่รักไม่ต้องการคนอื่น ออกรถได้แล้วออลลี่ เขาเห็นคนขับแสยะยิ้มใส่จนได้เมื่อได้ยินคำสั่งจากเขาที่พูดด้วยเสียงอันห้วน บุษรินได้แต่ส่ายหน้าไปมาเธอคงรำคาญที่เขาเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แต่มาตินคิดว่าดีเสียอีกชอบอยู่กับเธอ2 คนจะแย่ไม่เห็นจะอยากมีคนอื่นร่วมสักนิดคิดพลางเบือนหน้าหนีซ่อนรอยยิ้มพึงพอใจไว้จนมิดไม่สนใจอาการอึดอัดใจของเธอสักนิด ออกจากหมู่บ้านมาได้ไม่นานนักเขาก็เห็นรถติดยาวเป็นแพทอดไปยังบนถนนเส้นใหญ่เหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้านั่น ฉันบอกแล้วว่าวันหยุดแบบนี้รถมันติดช่วงเวลาแบบนี้ด้วยสงสัยว่าใช้เวลานั่งในรถนี่เป็นชั่วโมงแน่ๆค่ะ บุษรินเริ่มบ่นเมื่อเวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีรถยังไม่ขยับเขยื้อนไปถึงไหนสักทีคลานได้ทีละคืบสองคืบหญิงสาวทำท่ากระสับกระส่ายและหงุดหงิดเมื่อเจอเข้ากับสภาพแบบนี้ แล้วคุณจะบ่นทำไมล่ะลินคุณน่าจะชินกับเมืองไทยนะเกิดที่นี่แท้ๆยังจะไม่เข้าใจอะไรอีกเหรอ ฉันแค่รำคาญค่ะ นี่ถ้าเชื่อฉันเราออกมาตั้งแต่ตอนเที่ยงมันจะไม่เจอแบบนี้ ลินผมอยากให้คุณนอนพัก ออมแรงไว้รับมือกับผมตอนดึกๆก็เท่านั้นทำไมต้องโวยวายด้วย มาร์ตินเธอเรียกชื่อเขาพร้อมทำตาขุ่นสองแก้มนั้นแดงเรื่อขึ้นมาทันทีซัดกำปั้นใส่ที่ไหล่หนาๆของเขาอย่างแรง ทำไมคุณต้องพูดแบบนี้ด้วยให้ตายสิ เขาหัวเราะเบาๆ ผมทำมากกว่าพูดยังได้เลยลินจะจูบโชว์ออลลี่ก็ยังได้ หยุดเลยนะคะไม่อยากเชื่อเลยอย่าทำให้ฉันต้องอับอายแบบนี้นะคะมาร์ตินเธอเอ็ดเสียงต่ำใส่เขาพลางหยิกเนื้อชายโครงเขาอีกครั้งจนชายหนุ่มอุทานด้วยความเจ็บรวบร่างนั้นมากอดไว้ดื้อๆก็ผมอยากให้คุณชินนี่นาปกติคุณก็คุ้นเคยกับผมยากอยู่แล้วลินขืนทำท่าห่างเหินแบบนั้นอีกคุณก็ไม่ชินกับผมสักที ที่จริงแล้วมันเรื่องธรรมดาจะตายไปแค่จูบ ปากของเขาถูกฝ่ามือเล็กๆปิดไว้อย่างฉับพลันจนต้องบิดหน้าหนีหัวเราะขบขันกับท่าทางที่อยากร้องไห้เต็มทีของเธอนั่น ก็ได้ก็ได้ เลิกพูดเรื่องจูบก็ได้งั้นคุณก็เลิกบ่นสักทีสิผมก็รำคาญเป็นนะที่รักขืนคุณบ่นมากแล้วก็คุณจะแก่เร็วขึ้นทุกที เธอชักสีหน้าใส่อย่างไม่พอใจสะบัดหน้าหนีไปอีกทาง มาร์ตินกดจมูกเข้ากับแก้มนิ่มแรงๆกระซิบเสียงอ่อนว่า ผมแค่เกิดช้ากว่าคุณนิดหน่อยเองไม่ได้ว่าคุณแก่ซะหน่อยยังไงผมก็รักคุณนะลินรักคุณคนเดียวไม่รักใครอีกแล้วจริงๆนะ หญิงสาวนิ่งหากแต่มาร์ตินรู้ว่าแก้มของเธอแดงก่ำกว่าเดิมหลายเท่าทีเดียวเขาหัวเราะลงคอเบาๆอย่างพอใจกอดกระชับร่างบางอย่างไม่สนสายตาของโอลิเวอร์ที่ทอดมองมาอย่างหมั่นไส้นั่น มองอะไรตั้งนานสองนานคะมาร์ติน หญิงสาวถามด้วยท่าทีสงสัยเมื่อเห็นชายหนุ่มเงียบไปนานหนำซ้ำยังทำท่าคิดอะไรในใจอยู่คนเดียว เธอมองตามสายตาที่เขาทอดมองอยู่นานนั่นแต่กลับไม่พบเจออะไรกับโต๊ะที่อยู่ไม่ไกลนั่นมันปราศจากลูกค้าของร้านสุกี้แห่งนี้ เห็นแค่สภาพชุดอุปกรณ์ที่เพิ่งถูกใช้ไป ดูท่าจะมีแค่สองคนเท่านั้นจากจานชามที่วางตั้งอยู่บนโต๊ะนั้น ผมคิดว่าผมเจอใครบางคน ขอเวลาผมเดี๋ยวนะลิน ชายหนุ่มเผยยิ้มออกมาด้วยสีหน้ายินดีและพอใจเขาหันตอบเธอเสียงอ่อนก่อนจะยกมือถือกดไปปลายสายเขาลดเสียงลงพลางเบือนหน้าหนีห่างจากเธอสนทนาเป็นภาษาบางอย่างที่บุษรินฟังไม่รู้เรื่องสักคำมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน ตกลงมาร์ตินพูดได้กี่ภาษากันแน่เนี่ยเธออดจะสงสัยไม่ได้ ได้แต่จ้องมองเขาอย่างไม่วางตา กระทั่งเขาหันมายิ้มให้เธออีกครั้ง สั่งของหวานเพิ่มไหมคะ ผมเริ่มจะอิ่มคุณต่างหากล่ะหลินต้องทานเยอะๆยาคุมที่หมอฉีดให้คุณคราวก่อนนั้นหมดอายุแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราควรจะเริ่มกระบวนการผลิตเด็กๆคุณต้องเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกว่านี้สัก10 โลน่าจะกำลังดีผมชอบคงจะดูดีกว่านี้คงเต็มไม้เต็มมือดี คนพูดด้วยสีหน้าพอใจแต่บุษรินนั้นหน้าร้อนวูบไปหลายตลบแล้วถลึงตาใส่คนพูดด้วยความไม่พอใจ อย่าพูดแบบนี้นะมาติน เราอยู่กันสองคนนะลินใกล้ๆนี้ก็ไม่มีใครซะหน่อย มาตินคะ ชายหนุ่มถอนหายใจวางตะเกียบเอนตัวเข้ากับผนังพิงของโซฟานั่งทอดสายตามองเธออย่างขัดใจนิดๆผมไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องน่าอายตรงไหน ฉันไม่ได้หน้าด้านนะคะมาตินเอาล่ะเรื่องแบบนี้เราต้องคุยกันบนเตียงเท่านั้นโอเค เธอยื่นหน้ามาตะคอกใส่เขาเบาๆสีหน้าขัดเคืองชายหนุ่มเลื่อนตัวมายื่นหน้ามาใกล้เธอพร้อมรอยยิ้มที่พอใจ เว้นก็แต่ผมไม่มีเวลาคุยเรื่องนี้ตอนที่อยู่บนเตียงกับคุณนี่สิ ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นจนหมด คราวนี้หญิงสาวแทบจะถลึงตาใส่พร้อมชักสีหน้าโกรธๆจนชายหนุ่มถอนหายใจอีกครั้งเอนตัวกลับที่เดิมด้วยท่าทีสบายๆทว่าเหมือนเขากำลังรอสายใครบางคนอยู่เสียงมือถือดังขึ้นชายหนุ่มรีบกดรับทันที ว่าไงนะผิดคนเป็นไปไม่ได้ฉันไม่มีทางจำผิดแน่เอาตัวมันไว้ก่อนฉันจะรีบไปเออสิวะ บุษรินเบิกตากว้างมองชายหนุ่มที่เพิ่งวางสายไปนั่นเงยหน้าสบตาเธอแวบหนึ่ง คุณสั่งฆ่าใครอีกแล้วเหรอคะ ลินอย่าพูดแบบนั้นได้ไหมผมไม่ได้เป็นเจ้าพ่อมาเฟียนะที่ต้องสั่งฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาแบบนั้น ชายหนุ่มผุดลุกกวักมือเรียกเช็คบิลในทันทีผมมีบางอย่างที่ต้องจัดการ เขาบอกเธอด้วยเสียงราบเรียบแต่ทว่าในตานั้นดุดันเอาเรื่อง ฉันนั่งรอที่นี่ได้ไหมคะนานหรือเปล่าล่ะคะ ลินผมไม่มีทางทิ้งคุณไว้ที่ไหนตามลำพังหรอกนะ ฝ่ามือใหญ่นั้นยื่นมาให้เธอจับเมื่อเขาส่งเงินให้กับบริกรนั่นแล้ว บุษรินจำใจวางมือเล็กของเธอลงไปปล่อยให้เขากระชับไว้แน่นไม่ใส่ใจกับเงินทอนด้วยซ้ำร่างสูงของชายหนุ่มเดินก้าวยาวๆจากร้านสุกี้พังร่างบางของเธอติดไปด้วยกิริยาเร่งรีบหญิงสาวยืนงันเมื่อก้าวมาที่ลานกว้างของลานจอดรถตอนนี้มีโอลิเวอร์ยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างรถมีคนแปลกหน้าถึงสองคนกำลังนอนหมดสภาพอยู่กับพื้นปูนเย็นชืดนั่น มันแค่หน้าตาคล้ายนะมาตินฉันถามแล้วหมอนี่มันพูดอังกฤษไฟแลบภาษาไทยแม่งก็ตะกุตะกะพูดได้กากยิ่งกว่าฉันซะอีก บุษรินยืนฝ่ามือเย็นเฉียบไปแล้ว เธอยืนตัวแข็งทื่อเมื่อมองเห็นสองคนนั่นเต็มตา ชายไทยสองคน คนแปลกหน้าที่โดนซ้อมจนหน้าบวมปูนทั้งสองคน แต่ดูแล้วหน้าตาสองคนนี่ช่างคลุ้นตาเธอเหลือเกิน ชายหนุ่มบีบกระชับฝ่ามือเล็กเบาๆ ทั้งยังรวบตัวเธอมากอดไว้ครู่ใหญ่เพื่อเรียกสติ ผมบอกคุณแล้ว ผมไม่ใช่ ผมชื่อคมศักดิ์ แล้วนั่นน้องชายผมชื่อคมสัน เขาเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ แล้วเพิ่งเจอกันครั้งแรกในรอบ10 ปี พวกคุณเป็นใคร จู่ๆก็ทำร้ายเราแบบนี้ หนึ่งในสองคนนั้นผุดลุกยืนด้วยสภาพ บุษรินต้องเบือนหน้าหนี เมื่อเห็นเขายกหลังมือปาดเลือดออกจากมุมปากที่แตกนั่น ต้องยอมรับว่าคนของแอรอนทุกคนนั้นมากด้วยฝีมือจริงๆ ผมเหมือนเคยเห็นคุณมาก่อนคุณผู้หญิง มาตินหลีตามองคนแปลกหน้าด้วยสายตาเย็นชา เมียฉันจะไปรู้จักนายได้ยังไงไม่ทราบ ฮะ ตกลงนายชื่ออะไรนะ ผมชื่อคมศักดิ์ ผมทำงานให้ลอสัน ใช่แล้ว คุณเป็นเพื่อนของคุณชุนสนะ ผมเคยเจอคุณตอนที่คุณตามคุณลอสันพักหนึ่ง มันเรื่องอะไรที่คุณต้องให้ไอ้ฝรั่งนี่ซ้อมผมกับน้องแบบนี้ มาตินเกิดอาการอึ้งไปชั่วขณะ ยืนกวาดสายตามองสภาพสองคนนั่นอย่างลังเลใจไม่น้อย เขายกมือเสยผมตัวเองอย่างหงุดหงิดกับความผิดพลาดนี้ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด โทษทีออลลี่ เขาหันเรียหันขวางก่อนจะหันไปที่โอลิเวอร์ ฝ่ายนั้นได้แต่แสยะยิ้มใส่เขาด้วยความไม่พอใจ นายทำให้ฉันเหนื่อยเปล่ามาติน ตายสิวะ พาสองคนนี้ไปหาหมอก่อน ด่วนเลย สารเลวเอ้ย ทำไมพวกนายไม่บอกฉันดีๆก่อน จะได้ไม่เจ็บตัว ไอ้ตายสิวะ โอลิเวอร์หันไประเบิดเสียงใส่สองคนนั่นอีกครั้ง ทั้งที่คนเจ็บสองคนนั้นได้แต่อ้ำอึ้งกับท่าทางปัดความรับผิดชอบของฝรั่งหนุ่มแปลกหน้าคนนี้ ได้แต่มองหน้ากันอย่างสับสนใจไม่น้อย เอาละ พาพวกเขาไปหาหมอก่อนเถอะออลลี่ เลิกเรียกฉันแบบนี้สักทีมาติน ตายสิ ก็ได้ โอลิเวอร์ พาสองคนนี้ไปหาหมอซะ เดี๋ยวเราค่อยเจรจากันอีกที เรื่องค่าเสียหายกับความเข้าใจผิดของฉัน โทษทีนะคุณคมศักดิ์ คุณคมสัน ผมคิดว่าคุณเป็นคนที่ผมตามหาอยู่ พ่อเลี้ยงคมกริต ผมไม่คิดว่าคุณสองคนจะหน้าตาคล้ายกับหมอนั่นขนาดนี้ เห็นในระยะใกล้ๆ ผมยังนึกว่าหมอนั่นมันมีคู่แฝด คิดว่าคนใดคนหนึ่งต้องใช่มันแน่ มาตินเอ่ยเสียงอ่อนลงเล็กน้อย ก่อนจะยื่นมือมาที่คนแปลกหน้าด้วยกิริยาที่เป็นมิตรบ้างแล้ว คุณหมายถึงพ่อเลี้ยงคมกริต มาตินหลีตามองคนแปลกหน้าอย่างไม่ไว้ใจนัก หมอนั่นยกมือเท้าสะเอวก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ เขาเป็นน้องชายผมเอง เพิ่งถูกฆ่าตายเมื่อ2 วันก่อน เขากำลังเข้าร่วมกับขบวนการค้ายาเสพติดระดับประเทศ มีผู้นำเป็นลูกสาวนายพลท่านหนึ่งที่เพิ่งเสียไป เขาถูกฆ่าพร้อมกับลูกน้องอีก10 คนในหมู่บ้าน คมสันมาจากอังกฤษเพราะเรื่องนี้ พอเห็นมาตินยืนอึ้งชายผู้นี้ก็พูดต่ออีกว่า เรากำลังติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและให้ปากคำเกี่ยวกับมรดกที่อาจจะมาจากการค้ายานั่น ผมกับคมสันหนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็กๆเราไม่ชอบวิถีชีวิตแบบนั้น น้องคนรองของผมเลยรับหน้าที่สืบสานมรดกของพ่อแม่เราต่อก็เลยต้องจบชีวิตแบบนั้น ความเงียบเกิดขึ้นหลายอึดใจทีเดียวมาตินได้แต่นิ่งอึ้งไปนาน จนกระทั่งบุษรินขยับตัวมาใกล้คนแปลกหน้า พวกคุณเป็นลูกชายป้าดาวจริงๆด้วย คนหน้าตาบวมช้ำสองคนที่เพิ่งถูกหมอจัดการใส่ยาให้พร้อมกับถุงยาแก้ปวดยาแก้อักเสบอีกถุงหนึ่งจากนั้นก็พามานั่งในร้านอาหารแห่งหนึ่งในโรงแรมที่ระดับกลางๆไม่ได้หรูหราแต่อย่างใด ชายหนุ่มให้โอลิเวอร์พาสองคนนั่นไปหาหมอจากนั้นก็มาหามาที่โรงแรมที่สองคนนั่นพักอยู่ดูไม่ไกลจากโรงแรมในเครือแอดิสันโฮเทลมากนัก ระหว่างที่รอโอลิเวอร์กลับมาที่นี่เขาถามไถ่รายละเอียดเกี่ยวกับการตายของพ่อเลี้ยงคมกริตอีกครั้งแค่ยกหูโทรศัพท์โทรหาคลายวิลเลียมบลันซ์ไม่กี่คำเขาก็ได้รับคำตอบที่แน่นอนแล้วว่านี่เป็นฝีมือของคลายแน่เพิ่งรู้ว่าหมอนี่มันช่างกล้าไปงัดกลุ่มกับ วิลเลียมบลันซ์ เพียงเพราะแค่เจ้าแม่ยาเสพติดอย่างชลันตานั้นต้องการตัวหลานชายของคลายไปครอบครองคิดว่าอาทีลูกชายของวิมลานั้นเกิดจากเบสน้องชายของหล่อนมันยากที่มาตินจะเข้าใจเขาไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคลายกับวิมลา ซึ่งเธอนั้นเองเป็นเพื่อนสนิทของบุษรินนำซ้ำยังอยู่ในฐานะภรรยาของคาวิลน้องชายของคลายอีกด้วย เรื่องนี้ชายหนุ่มไม่ได้สนใจนักเขาสนก็แค่ว่าพ่อเลี้ยงคมกริตนั้นตายแล้วแน่จริงหรือเท่านั้นเอง พอได้รับการยืนยันหนักแน่นเขาก็เลยยิ้มออกมาจนได้ไม่ต้องกังวลว่าหมอนั่นจะลงมือเมื่อไหร่น่าแปลกที่คนของแอรอนพลาดข่าวนี้ไปอย่างไม่น่าเชื่อเขาอดจะแปลกใจไม่ได้อาจจะเป็นเพราะพ่อเลี้ยงคมกริตนั้นใช้ชื่อหลายชื่อก็เป็นได้ข่าวการถล่มหมู่บ้านหรูของเจ้าแม่ยาเสพติดอย่างชลันตานั้นตำรวจสากลก็ต้องการปิดเป็นความลับเพราะต้องการสืบสาวไปยังหัวหน้าองค์กรที่ใหญ่กว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเพราะการตายของชลันตากับสารเสพติดจำนวนมากนั้นสะเทือนไปทั้งองค์กรของตำรวจไทยเลยทีเดียวที่หมู่บ้านหรูหราแต่มียาเสพติดร้ายแรงจำนวนมหาศาลขนาดนั้นผู้คนต่างก็สงสัยว่ามันเล็ดรอดสายตาตำรวจไปได้อย่างไรนี่ก็แค่สงสัยที่เอาจริงๆแล้วไม่มีใครที่จะกล้าตั้งคำถามพวกนี้ด้วยซ้ำไปแม้แต่พวกนักข่าวคิดแค่ว่าอีกไม่นานข่าวนี้ก็คงจะจางหายไปเหมือนคดีอื่นๆนั่นล่ะมาร์ตินอดจะคิดไม่ได้ ท่าทางคุณสบายใจ แน่ละลิน คุณต้องเข้าใจด้วย ตราบใดที่หมอนั่นยังอยู่ ผมไม่มีทางนอนหลับเต็มอิ่มแน่ๆ ต้องระแวงว่ามันจะลงมืออีกเมื่อไหร่ บุษรินแนบแก้มลงกับไหล่ของเขาด้วยท่าทีผ่อนคลายลงเล็กน้อย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันยังมีญาติเหลืออยู่ สองคนนั่นเป็นคนดี ฉันดีใจมากมาติน ฉันไม่มีญาติเหลืออยู่เลย ชีวิตฉันมีแค่ยายหลิงคนเดียว มันอ้างว้างแค่ไหนคุณไม่เข้าใจหรอก ฉันอยากมีญาติเหมือนคนอื่นบ้าง ผมไงนี่ล่ะ ลินเป็นญาติคุณ อีกหน่อยเราจะมีลูกหลายๆคน คุณจะได้ไม่เหงา เขาตอบพลางยิ้มขำกับกิริยาออดอ้อนนี้จากหญิงสาว น้อยนักที่เธอจะทำแบบนี้ เขาปล่อยให้โอลิเวอร์ส่งสายตาหมั่นไส้ให้อีกครั้งจนได้ ชายหนุ่มถอนหายใจ เขาปล่อยให้ญาติของบุษรินสองคนนั่นพักในโรงแรมของอนิสันแห่งนั้นโดยไม่มีกำหนด ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น พูดกับประโยคที่ว่า ถ้าพวกคุณต้องการอะไรเพิ่มก็แจ้งมาที่คนของผมได้ทุกเวลานะครับ ผมยินดีต้อนรับญาติของภรรยาทุกคน วงเล็บคนดีเท่านั้น เขาลากคำนี้ไว้ในใจ ก่อนจะขอตัวกลับในเวลาต่อมา ปล่อยให้เธอซุกหน้ากับไหล่หนา จนรถแล่นเข้ามาถึงบ้านในเวลาเกือบ2 ทุ่ม หญิงสาวนั้นแทบหลับไปแล้ว ความอิ่มอกอิ่มใจกับการได้เจอหน้าญาติที่หายไปจากชีวิตนานนับ10 กว่าปีมานั้น